สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาอินจะมาเปลี่ยนคลาส7ให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นคลาสลำดับสุดท้ายของเกมนี้เนาะ คลาสนี้นะคะจะเริ่ม ทำการเปลี่ยนคลาสได้รับ quest ได้นะ ครั้งแรกก็คือเลเวลสุดยอด 330 นะคะ เมื่อทำการเปลี่ยน คลาสเรียบร้อยแล้วจะเปิดฟังก์ชันสมดุลให้เราได้เข้าไป เพิ่มพลังกันในคลาสนี้นะคะ หน้าตาของการเปลี่ยนคลาสขั้นสุดท้ายก็จะประมาณนี้นะ การเปลี่ยนคลาสนะคะเพื่อนๆจะมีทั้งหมด 3 ขั้น ขั้นแรกนะคะก็จะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่ ID หลักของเซิร์ฟ ถามว่า ID หลักคืออะไร ID หลักก็คือคนที่พลังเยอะที่สุด ฉะนั้นเขาจะผ่านตรงนี้ไปแล้ว ถามว่าคืออะไรก็คือการเก็บป้าย ป้ายสีทองนะคะ ก็คือเงื่อนไขคือคุณต้องเลื่อน ดินแดนนะคะ ดินแดนดูตรงไหน เขตดินแดงตัวนี้นะคะ คุณจะต้อง ตรงนี้นะ ก็คือเลื่อนขั้นเป็นองค์เซียน ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเลื่อนขั้นเป็นองค์เซียนได้หรือยัง ก็คือมันจะเป็นอันสุดท้ายก็คือตรงเนี้ย ป้ายนี้จะต้องเป็นป้ายสีทอง เก็บทั้งหมด 210 อันนะคะ ถึงจะเลื่อนขั้นเป็นองค์เซียนได้ ฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ สะสมป้ายไว้ดีๆนะ ใครขอก็อย่าเพิ่งให้ วินาทีนี้คือกูต้องเปลี่ยนก่อน ไม่งั้นจะต้องรอระยะเวลาซึ่งมันนานมาก พอขึ้นเลเวลสุดยอด 310 ไปแล้วอะเวลาเราเติมเงินอะเราจะไม่ได้แล้วนะป้ายทอง ฉะนั้นเราต้องบอทเก็บมอนอย่างเดียวเลยที่จะเป็นอะไรที่ลำบากมาก ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เปลี่ยนคลาสนะคะอินแนะนำให้เก็บป้ายนะ ป้ายสีทองนะคะ 210 อันนะ เพื่อทำการเลื่อนเขตดินแดนให้เป็นองค์เซียนนะคะ เสร็จทีนี้ เรามาพูดถึงการเปลี่ยนคลาสขั้นที่2 การเปลี่ยนคลาสขั้นที่2 เงื่อนไขมันคือ คุณจะต้องตีบอสเลเวล600 ขึ้นไปทั้งหมด 20 ตัว อันนี้มันก็ไม่ยากเนาะ เพราะว่าเราตีบอสโลก บอสแดน บอสข้าม แม้กระทั่ง วิหาร5ธาตุ บอสบ้าน หรือบอสโบราณ อันนี้แม่นางนับหมดแค่ 20 ตัวค่ะ สุดท้ายนะคะจะมาจบด้วยหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็คือสะสมยาค่ะ สะสมยาเซียนนะ มีทั้งหมด 3 ขั้น มันจะมีขั้นไหนบ้าง เดี๋ยวอาอินจะพาไปดูนะคะ ก็คือ กดผิดซะละ ไปที่ item mall นะ จะต้องบอกก่อนว่า คลาสแรก เอ้ย ขั้นแรก เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน หน้าตาของยาเซียนที่เราใช้เปลี่ยนนะคะก็จะเป็นขั้นแรกเลยนะเป็นยาฝึกชูหยวนตัวนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด8ช่องช่องละ4อันอันละ50ทอง ใช้ทั้งหมด32ชิ้นนะคะ32ชิ้นคูณ50เนาะตกอยู่ที่ 1,600 ทองนะสำหรับคนที่ไม่อยากรอเวลาจะบอกก่อนว่า ไอเทมนี้นะ drop จากบอสเท่านั้นบอทไม่ตกนะจ๊ะต้องตีบอสนะ ยากไหมยากพอสมควรเด้อจะบอกให้นะคะสะสมครบ32อันนะเลื่อนขั้นจันที่1นะคะต่อมาเรามาดูตัวนี้ ก็คือยาฝึกฝนบำรุงปราณตัวนี้นะคะเป็นขั้นที่2นะ เปิดทั้งหมด8ช่องเหมือนกันช่องละ5ชิ้นชิ้นละ60ทองนะคะทั้งหมด60ชิ้นเนาะถ้าเกิดใครรีบนะเติมตังไว้เลยนะคะ 2,400 ทองนะในการเปลี่ยนขั้นนี้แล้วขั้นสุดท้ายตัวนี้นะที่อาอิงกำลังจะกดให้เพื่อนๆดูนะคะก็คือเป็นยาฝึกฝนพ่อถี่พ่อเฮียอะไรถี่วะ <laughs> คิดเยอะเลยใจเกเรมาก อันนี้นะคะเปิดทั้งหมด8ช่องเหมือนกันกับขั้นที่1ขั้นที่2นะคะแต่มีข้อแม้ว่า ใช้ทั้งหมด6ชิ้น ชิ้นละ70ทองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าพอมีกำลังทรัพย์นะคะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนให้มันเร็วๆเนาะเติมตังไว้นะขั้นสุดท้ายนะคะ 3,360 ทอง อ่ะเดี๋ยวเรามารวมเบ็ดเสร็จกันให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากตีบอสอะเรารีบอะกูรีบอะ จะต้องเติมเงินเท่าไหร่นะคะ ขั้นแรกเนาะ 1,600 ขั้นที่2 2,400 นะคะขั้นที่3นะ 3,360 นะคะรวมเป็นทั้งหมดนะ 5,200 ทอง 5,200 ทองเฉลี่ยแล้วเติมอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 5,200 อ่ะ 2,600 บาทน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละถ้าเกิดใครรีบนะกดไปเลย 3,000 บาทรับรองคุณเปลี่ยนได้เลย โอเค การอธิบายการเปลี่ยนขั้น จบลงเพียงเท่านี้โอ้ไม่ใช่เรายังไม่กดเลย เดี๋ยวอินจะมาเปิดให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าใครรีบมาก ใช้เวลเปลี่ยนก็ได้นะ แค่นั้นแหละปะ ปึ๊บ ขั้นต่อไป เปลี่ยนคลาสเรียบร้อยแล้ว ได้รับชุดมา1อัน อ่ะ นะจ๊ะเสร็จทีนี้ปุ๊บเรามาดูก่อนนะว่า แทมแทมแทม ฟังก์ชันสมดุล อันนี้คือจิ๊กของน้องกายมานะจ๊ะจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวเราจะ ไปจิ๊กของน้องกายมาใส่กันดีกว่า หนึ่งนะ ของ เราจะจิกอันใดไปใส่ดี เดี๋ยวขอเลือกแป๊บหนึ่ง ถามว่าฟังก์ชันนี้น่ะ พลังเพิ่มเยอะไหม เดี๋ยวทุกๆคนจะได้เห็นพร้อมกันเลยนะคะ ว่าพลังเพิ่มเยอะไหม รออินแป๊บหนึ่งอะอินกำลัง โอนของจากอีกตัวหนึ่งมาตัวนี้อยู่ รอแป๊บแป๊บ ใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปตลาดกัน เพื่อนๆก็จะได้เห็นกันไปเลย ว่าถ้าเปิดฟังก์ชันสมดุลแล้วอ่ะ พลังมันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน อันนี้ก็คือเป็นของแบบธรรมดานะ เพราะว่า น้องกายยังมีของไม่เยอะ แต่เดี๋ยวส่วนคลิปถัดไปเดี๋ยวอาอิงจะมา แนะนำเรื่องการผสม แล้วก็ฟังก์ชันของชุดเซตสมดุลธาตุแต่ละธาตุที่เหมาะสมในการใช้ นะคะ มาแล้วเรากดใส่กันเลย ก็ขึ้นเวอร์วังอยู่นะ ชิ้นละ7 ล้าน 3 ล้าน 7 3 ล้าน 7มีอันใดอีกที่ข้า ยังไม่ได้ซื้อมีไหม ไม่มี อ่ะ เดี๋ยวเรามาโอนของต่อ ขาดยัน แหวนกำไล พี่กายย่อยทิ้งหมดซะแล้ว สนับมือ พี่กายนี่มือเร็วจริงๆเลย ย่อยทิ้งหมดซะแล้ว โอ้ เราก็รีบใส่เนาะ เพราะว่ามันมีตัวนี้ด้วยอะ สวมใส่อุปกรณ์สีม่วง สีขาว สี เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปทำตัวนี้ก่อน เราจะได้ อะไรวะ เราจะได้ทองเพิ่ม เงียบเงียบ นี่ไงหิน หินที่ใช้ผสาน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราก็จะมาบวกให้เพื่อนๆดูนะว่าวันแรกที่เราเปลี่ยนคลาสเราได้พลังเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้ 1,112 ล้านแล้วนะเพื่อนๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ จาก 1,076 ล้าน 7 8 9 10 11 วันเดียวขึ้นมา 40 ล้านเลยนะ เปิดฟังก์ชันเนี้ย ถึงจะไม่เยอะเวอร์วังเท่ากับทะยาน แต่มันก็โอเค เราก็กดบวกกันไปเรื่อยๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะ ตอนนี้นะคะค่าพลังปราณนะคะอยู่ที่ 22,500 นะ เดี๋ยวอินจะกดให้ดูนะว่าตอนนี้เราสามารถเก็บแร่ขั้นไหนได้นะคะ แต่ก่อนอื่นก็คืออันนี้ก็คือตัวอย่างของสายฟรีนะ สายฟรีคืออะไร สายฟรีก็คือพยายามเก็บจากบอสเอง ไม่ได้ซื้อเปลี่ยน หรือ เขาเรียกว่าอะไรวะ ทยอยเก็บทยอยเก็บแล้วคุณก็แบบว่าเก็บผลึกเซียนไปเรื่อยๆ เมื่อเก็บผลึกเซียนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้มีหินเอาไว้บวกในระยะหนึ่งเนาะ วิธีการดูนะคะว่าเราสามารถเก็บหินขั้นไหนได้บ้าง พอเปิดมาที่หน้านี้ปุ๊บ มันจะชี้บอกเราทันทีว่าคุณสามารถเก็บตัวนี้ได้นะ คุณสามารถเก็บตัวนี้ได้นะ ของอาอินนะคะ อยู่ที่ 22,500 นะคะ อาอินสามารถเก็บชั้น3ได้นะคะ เก็บชั้น3ได้ถึงผลึกสีไหนคือสีม่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดมาปุ๊บถ้าเกิดว่าเราเก็บได้มันจะขึ้นตัวสีเขียวตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดอันไหนเราเก็บไม่ได้นะ มันจะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ถามว่าวิธีการเพิ่มพลังปราณตรงนี้ทำยังไง ก็คือการที่เราผสม ผสมชุดนะคะ เพิ่มอะไรเอ่ย เพิ่ม option หรือเลื่อนขั้นสีนะคะ เราถึงจะเพิ่มพลังปราณได้ เดี๋ยววันนี้อาอินจะมาลองผสมให้เพื่อนๆดูนะ เป็นทำเนาเฉยๆว่านางผสมอะไรประมาณนี้ จะติดหรือไม่ติดนะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ กดที่สร้างอุปกรณ์นะคะ เราจะเลือกทำอะไรดีอ่ะ คือเรายังไม่มีแหวนกำไลแต่มันติดยากมาก ผสมให้ดูก่อนสักชิ้น แมว ล้มเหลว นี่เป็น โอ้ ล้มเหลว 100% เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อย่ากดเลย <laughs> ดูสิ ล้มเหลว 94% มันเป็นอะไรที่เพิ่มกำลังใจมาก ส่วนตัวนี้นะคะ ก็คือ เป็นยัน เมื่อกี้เรามีอะไรนะ เมื่อกี้เรามี quest ใช่ไหม สวมใส่อุปกรณ์สีขาวเนาะ เอาเราทำการผลิตเลยค่ะ เดี๋ยวยิ่งจะผลิตสีขาวยกชุดนะ เราก็ใส่ เราก็ใส่เพื่อ ไป ทำ quest เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มอะไรวะ เพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เพื่อเอา25ตำลึงอะ นี่ ตุ้ย ล้มเหลว นี่ไง เสร็จแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือเราผสมได้แล้ว เดี๋ยวอินจะใส่ให้ดูนะ พอใส่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปกดเอาไอ้นั่นกัน ค่าความสำเร็จ ใช่ใช่ใช่ มันเรียกว่าค่าความสำเร็จ อันนี้คือใส่เอาค่าความสำเร็จนะเนี่ย ชึบ นี่ไง สิ่งที่เราต้องการ จึ๊บ เอาเฮ้ย เธอ แล้วค่าความสำเร็จเราอยู่ไหนอะ ทำไมไม่ได้เพิ่มเล่า ได้แค่นี้เองเหรอ ไป ใส่ชุดกลับนะคะ เราได้รับค่าความสำเร็จไปแล้ว เสร็จทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ เลื่อนขั้นนะคะ เราก็ต้องไปเก็บผลึกแร่กันก่อนนะ ก็เรียกว่าฟาร์มหิน พอฟาร์มหินได้เสร็จปุ๊บ หินตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสี ฟ้า สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีแดงตามลำดับหินที่เราเก็บนะคะ เมื่อเราเก็บมาเสร็จเนาะ เราเข้าสู่ฟังก์ชันสร้างชุดนะคะ แล้วเราก็จะทำชุดเหมือนชุดเมื่อกี้นะ ชุดแต่ละตัวนะคะจะมี option แตกต่างกันนะ ตัวนี้นะคะเพิ่ม Defense 2% นะ ส่วนแล้วก็ตัวนี้นะเพิ่ม Defense 1.5 นะคะ ถ้าเกิดว่า option ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ค่าพลังปราณหินชุดเราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อเลื่อนชั้นไปเก็บหินในขั้นต่อไปเนาะ เสร็จทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเปิดเพิ่มก็คือบอสโบราณ ชั้นสุดท้ายนะคะ บอสโบราณชั้นสุดท้ายเปิดมาแล้ว เราใช้ทำอะไรไว้บ้าง ตัวนี้นะคะเป็นเคล็ดลับวิชานะ นี่เปิดใช้ นี่นะคะ หน้าตาของบอสเองก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็คือ เป็นบอสโบราณชั้นสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะ สรุปพลังวันนี้นะคะ เริ่มแรกเนาะเรามีอยู่ 1,070 ล้านนะ ตอนนี้เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,117 ล้าน 7 8 9 10 11 เราเพิ่มวันนี้วันเดียวนะคะ เพิ่มขึ้นมานะ 47 ล้าน ยังไงก็ เพื่อนๆ รีบๆนะคะ รีบๆเก็บเลเวล รีบๆเปลี่ยนคลาสรีบๆมาสนุกด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
Trying that we're meant to be.